สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการพัฒนา framework กันนะครับ ด้วย พี เอช พี Framework for Web Artisan นะครับ ตัว framework ที่เราจะใช้กันก็คือจะเป็นตัว Laravel อ่า Laravel Framework นะครับ ที่ผ่านมาผมได้ทำการแนะนำการใช้งานในส่วนของตัว Laravel Framework เวอร์ชันแปด นะครับ ตอนนี้เขาได้พัฒนามาเป็น Laravel Framework ในส่วนของตัวเวอร์ชันเก้า แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้ามาดูกันนะครับ ว่าการติดตั้งแล้วก็การเริ่มต้นใช้งานในส่วนของตัว Laravel Framework เองเนี่ยนะครับ จะมีเริ่มต้นการติดตั้งกันยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนของตัวเว็บไซต์ Laravel กันนะครับ ผมมาที่ในส่วนของตัว laravel dot com นะครับ laravel dot com ตัว Laravel เองตอนนี้ถึงเวอร์ชันเก้า แล้วนะครับ ถึงเวอร์ชันเก้า แล้วนะครับ การติดตั้งก็เรามาที่ Get Start นะครับ ตัวนี้คือเวอร์ชันของตัว Laravel นะครับ เวอร์ชันปัจจุบันจะเป็นเวอร์ชัน เก้า เอ็กซ์ นะครับ ทีนี้การติดตั้งในส่วนของตัว Laravel เนี่ยกระทำการได้ด้วยกันหลายแบบนะครับ แต่โดยปกติแล้วผมจะทำการติดตั้งโดยผ่านตัวที่เราเรียกว่าเป็นตัว Composer นะครับ ตัว Composer จะเป็นตัว Service นะครับ เรามาดูส่วนนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการ install ผ่านตัว via Composer นะครับ ตัว install ผ่านตัว Composer ในส่วนนี้นะครับ เราต้องทำการติดตั้งตัว Service Composer นะครับ ก่อนที่เราจะสามารถใช้งานตัว Laravel ได้ เราต้องทำการติดตั้ง Composer ก่อนนะครับ ตอนนี้ให้ทุกคนมาที่ในส่วนของตัว Composer นะครับ มาที่เว็บไซต์ Get Composer นะครับ มาที่เว็บไซต์ Get Composer เรามาที่ดาวน์โหลดนะครับ ให้ติดตั้ง Composer ก่อนนะครับ ในส่วนของการติดตั้ง Composer ในตัวที่เป็นระบบบริการ Windows นะครับ ให้เราเลือกดาวน์โหลดตัว Composer Setup ได้เลยนะครับ Open File นะครับ ผมทำการรันติดตั้งนะครับ ตอบ Yes นะครับ ตัวนี้เขาจะเลือก path นะครับ path Directory ของตัวโฟลเดอร์ตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เราทำการติดตั้งไปแล้วนะครับ ในเครื่องผมผมทำการติดตั้งผ่านตัว XAMPP ไปแล้วนะครับ ก็คือ XAMPP พี เอช พี นะครับ ถ้าเครื่องของนักเรียนติดตั้งตัว XAMPP ไว้ที่ path ไหนตำแหน่งไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ โดยการเลือกที่ Browse นะครับ Next นะครับ Next เลยนะครับ Install เลย Finish นะครับ ถัดมาเราจะทำการตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบตัว Composer นะครับ ว่าเรามีการติดตั้งไปแล้วหรือยังนะครับ ให้เราเปิดตัว Command นะครับ Command Prompt แล้วพิมพ์คำว่า Composer นะครับ ลบ v นะครับ v ตัวนี้จะเป็น v เวอร์ชันตัวใหญ่นะครับ v ตัวใหญ่ ตอนนี้ Composer ถูกติดตั้งไปแล้วนะครับ ในส่วนของเวอร์ชัน สองจุดสามจุดห้า นะครับ ถัดมาเรามาดูการติดตั้งในส่วนของตัว Laravel นะครับ ตัวนี้ก็คือกระบวนการและการติดตั้งในส่วนของตัว Laravel Framework นะครับ โดยผ่านตัว Composer นะครับ ตัวจะมีคำสั่งก็คือ Composer create project นะครับ Laravel slash Laravel แล้วตามด้วยชื่อโปรเจกต์ที่เราต้องการติดตั้งนะครับ เราสามารถกระทำได้โดยผ่านตัว Command Prompt นะครับ พิมพ์คำว่า Composer นะครับ Composer create นะครับ create project นะครับ Laravel แล้วตามด้วยชื่อโปรเจกต์นะครับ ในส่วนนี้ผมตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า web นะครับ web ขีด app นะครับ แล้วทำการ enter นะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ตัวตัว Composer เองเนี่ยจะทำการดาวน์โหลดในส่วนของตัว Laravel นะครับ มาทำการ install ไว้ที่เครื่องให้เรานะครับ โดยตัวชื่อแอปพลิเคชันจะชื่อว่าตัว Web App นะครับ หรือว่าชื่อโปรเจกต์จะชื่อว่าตัว Web App รอสักครู่นะครับ อ่า ตอนนี้ในส่วนของตัว Laravel Framework ได้ทำการติดตั้ง install ไปแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาเราเข้าไปในส่วนของตัวโฟลเดอร์นะครับ ใช้คำสั่ง cd นะครับ cd แล้วตามด้วยชื่อ directory หรือว่าชื่อแอปเมื่อกี้ผมชื่อว่า web app นะครับ ชื่อว่า web app ทำการ enter นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในส่วนของตัว directory project ของเราแล้วนะครับ เราจะทำการเปิดในส่วนของตัว create code นะครับ ให้เรียนพิมพ์ว่า code นะครับ โค้ดแล้วตามด้วย dot นะครับ เขาจะไม่เรียกในส่วนของตัว text editor ขึ้นมานะครับ พิมพ์โค้ดแล้วตามด้วย dot นะครับ ตอนนี้เราจะได้ในส่วนของตัว Web App นะครับ ในส่วนของตัว Laravel แล้วนะครับ การเรียกใช้งานในส่วนของตัว Laravel เราสามารถทำการ start ได้นะครับ โดยใช้คำสั่ง php artisan นะครับ php artisan นะครับ serve เครื่องผมช้านะครับ สักครู่นะครับ อ้าวไม่ไปแล้ว ตอนนี้เขาจะไป start ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ เครื่องผมไม่วิ่งแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวลอง ปิดสักครู่นะครับ ปิดในส่วนตัว command เข้าไปที่ตัว cd web นะครับ web app นะครับ php artisan serve อ่ะ ตอนนี้ตัว Artisan นะครับ ตัว Artisan หรือว่าตัว Laravel เนี่ยถูก start ขึ้นมาแล้วนะครับ โดยเราสามารถเข้าไปเรียกหรือว่าดูการใช้งานได้ที่ตัว www ในส่วนของตัว เอช ที ที พี นะครับ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง พอร์ต แปดพัน นะครับ เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับ อ่า ตอนนี้โปรเจกต์ตัว Laravel ของเราก็ได้ทำการ start แล้วครับ แล้วนะครับ ตัวหน้าแรกในส่วนนี้นะครับ ตัว Laravel เองเดี๋ยวผมจะอธิบายนิดนึงนะครับ ตัว Laravel เองเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีในส่วนของตัว เอ็ม วี ซี นะครับ ก็คือ เป็นเทคโนโลยี framework ณ ปัจจุบันที่เขานิยมใช้กันนะครับ เอ็ม วี ซี ก็คือจะเป็นตัวโมเดล View แล้วก็ Controller นะครับ โมเดลก็คือส่วนติดต่อหรือว่าการตัวที่ใช้ในการเชื่อมโยงระหว่าง View กับตัว Controller นะครับ ส่วน View ก็คือส่วนที่ติดต่อผู้ใช้งานหรือว่าส่วนแสดงผลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง ดูในส่วนของตัว Path Directory กันนะครับ ในส่วนแรกนะครับ ในส่วนแรกเรามาดูในส่วนของตัว Public นะครับ Result นะครับ Result ตัวนี้ก็คือจะเป็น View ตัวนี้คือหน้าแรกนะครับ หน้าแรกก็คือหน้าเว็บตัว Welcome เมื่อกี้ที่เราเจอนะครับ ก็คือจะอยู่ในส่วนของ View นะครับ จะอยู่ในส่วนของ view แล้วก็ในส่วนของตัว route นะครับ route ตัวเว็บตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวตัว route นะครับ route คือตัว controller เองเนี่ยจะทำการไปเรียกใช้งานในส่วนของตัวหน้าเว็บที่ชื่อว่า welcome นะครับ เราสามารถเข้าไปแก้ไขหน้าเว็บในส่วนของตัว welcome ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองลองสร้างหน้าเว็บใหม่สักหน้าหนึ่งนะครับ มา create new file นะครับ ตั้งชื่อว่า I T P นะครับ I T P dot blade blade php นะครับ php ตอนนี้ I T P dot blade php เดี๋ยวผมลองเป็นเรียกเป็นไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์ นะครับ แล้วก็ lorem นะครับคูณสัก ยี่สิบ นะครับ ตอนนี้เรา create หน้าขึ้นมาแล้วนะครับ เรา create หน้าขึ้นมาแล้ว ก็คือหน้าที่ชื่อว่าตัว I T P นะครับ เราจะไปเรียกใช้งานหน้า I T P ได้ยังไงนะครับ ในส่วนของตัวหน้า I T P เนี่ยจะอยู่ในส่วนกระบวนการ route ในส่วนของตัว web dot P H P ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาจะทำการ return ค่านะครับ จะทำการ return ค่ามายังตัวที่ชื่อว่าตัวไฟล์ view ข้างในนะครับ ไฟล์ view ข้างในที่ชื่อว่า welcome ผมต้องการ copy นะครับ คัดลอกนะครับผมตั้งชื่อเป็น I T P นะครับ I T P นี้นี่คือตัวจะเป็นตัว slash นะครับ แล้วตามด้วยชื่อไฟล์ ไฟล์ที่เราต้องการเข้าไปใช้งานก็คือจะเป็น I T P นะครับ ตัวนี้ไฟล์ view ตัวนี้นะครับทำการเซฟนะครับเรามาทดลองดูนะครับ เวลาเข้าใช้งานเรียกดูก็คือจะเป็น I T P slash I T P นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือเป็นการเข้าใช้งานในส่วนของตัวหน้าเพจเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวในครั้งต่อไปเราจะพูดถึงการติดต่อ แล้วก็การเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลกันนะครับสำหรับวันนี้การติดตั้งแล้วก็การจัดการสภาพแวดล้อมหรือว่าตัว environment ของตัว Laravel Framework ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ